อ่า สบายดีเนาะ มื้อนี้เราก็ได้มาเที่ยววัดภูจำปาสักเนาะ ซึ่งเป็นสถานที่หนึ่งที่ว่าเป็นมรดกโลกของสปปลาวเนาะ เรามาฮอดแล้วเราก็ได้เกียมย่างขึ้นวัดภูเนาะ ถือว่าเป็นสถานที่กว้างขวางเนาะ แล้วก็เก่าแก่สำหรับสปปลาว แล้วก็แขวงจำปาสักเนาะ อันนี้แม่นทีมงานเราพากันย่างมา ว่าย่างไปแดดอากาศก็ร้อนเติบมื้อนี้ แต่ก็สู้ทนเนาะ เพราะว่าเรายังบ่เคยมา พอมาฮอดเราก็ถ่ายรูปเบิ่งก่อนเนาะ เอารูปตัวเองติดไว้ ก็ถือว่าเป็นปราสาทหินเนาะ ถือว่าเป็นมรดกโลกเก่าแก่ของลาว สร้างขึ้นหลายปีแล้วเนาะ เป็นสถานที่ประวัติศาสตร์ แล้วก็เป็นมรดกโลก ถือว่าเก่าแก่หลายพอสมควร อันนี้ก็เป็นทีมงานเรามาแล้วก็ได้มาถ่ายรูปเนาะ แกมขอพร ถือว่าเป็นงามเนาะ สถานที่สวยงามอีหลี นี่เราก็ได้ย่างเลาะขึ้นไปเบิ่งเข้าไปใน เพื่อว่าเก็บเอาภาพบรรยากาศมาให้ มาไว้เบิ่งเนาะ เพราะว่าเราก็หากก็เคยมาครั้งแรก เราก็ได้เข้าไปข้างในเนาะ ไปถ่ายเอาสถานที่ ก็ถือว่าสวยงามเนาะ แต่ก็ยอมรับว่ามันเก่าแก่หลาย เพราะว่าเราก็อาจจะบ่ได้บริบัติปฏิสังขรณ์อิหยังหลายปานใดเท่าที่ควร ก็ถือว่าทรุดโทรมไปหลายแล้วปัจจุบัน แต่ก็ยังมีความสวยงามอยู่เนาะ รักษาอนุรักษ์ไว้ ซึ่งเป็นของเก่าแก่ บางบ่อนเพิ่นก็ได้เอาจอดเหล็กค้ำไว้เพื่อว่าบ่ให้มันทรุดโตลง ถือว่าเป็นสถานที่หนึ่งเนาะที่ว่าคนมักจะมาเที่ยวหลาย ทั้งนักท่องเที่ยวภายในและก็ต่างประเทศ เพิ่นจะมักมาชมสถานที่ดังกล่าวนี้ เราก็เลาะไปแต่ละบ่อนเนาะ ก็คือว่าเก็บภาพมาฝากมาไว้เบิ่ง ก็ถือว่างามเนาะ ยอมรับสีมือสมัยแต่กี้คือสิแม่นบ่ธรรมดา ก็สิแม่นสร้างด้วยหิน เราก็เก็บภาพมาฝากย่างอ้อมเบิ่งแต่ละบ่อน แต่ว่าตัวนี้ยังเป็นชั้นต่ำอยู่ เรายังสิย่างขึ้นไปเทิงพู้นอีกอยู่ บ่อนเทิงพู้นจะเป็นบ่อนมีพระ เป็นบ่อนเพิ่นขอพรบูชาเนาะ ดอกไม้ธูปเทียน อ้าวเนาะ ตัวนี้เราก็ชมบรรยากาศทางลุ่มไปก่อน เดี๋ยวจักหน่อยเราย่างขึ้นไปเนาะ นี่ คือว่าพู้นละ อยู่สูงๆพู้นละ ตัวนี้เราย่างขึ้นไปเป็นภาคที่สองเนาะ หลังจากที่ว่าเราผ่านจุดที่หนึ่งมาแล้ว เกียมย่างขึ้นไปเทิง ตัวนี้แม่นเราถ่ายจากทางทางเทิงมาเนาะ ก็คือว่าเห็นจะเห็นภาพนี่เนาะ หลังจากเราขึ้นไปฮอดเทิงในระยะหนึ่งเราก็ถ่ายลงมาลุ่มคือว่า งามเนาะ งามหลาย นี่หลังจากที่ว่าเราขึ้นมาฮอดเทิงแล้ว จุดนั้นก็เป็นจุดที่ว่าเพิ่นขายดอกไม้ธูปเทียนเนาะ แล้วก็ มีพระเจ้าอยู่ในหั้น หลายๆคนก็ไป เสี่ยง โชคเนาะ เสี่ยงสี แล้วก็ขอพรจากพระเจ้า บางคนก็มาตีฆ้อง เอาโชคเอาชัยว่าซั่นเดะ เนาะ หลังจากที่ว่าเราไป อ่า ทางด้านในมาแล้วเราก็เลียบมาเบิ่งทางด้านนอกเนาะ ก็คือว่ามี เป็นสถานที่เก่าแก่ บูฮานเนาะ หลายคนก็มาลิ้นมาเที่ยวมาชมแล้วก็มาขอพรเนาะ เราก็ได้เก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งเนาะ ตัวนี้แม่นเราเกียมสิลงละ เออ คันไดก็คือว่าสูงว่าชันเติบ หลายๆคนก็ยังขึ้นไปได้ <laughs> เนาะ หลังจากที่เราลงมาระยะหนึ่งเราก็ อ้าวลองจับเอาภาพตัวเองนี่แหละมาไว้เบิ่งเนาะ ก็เป็นภาพที่สวยงามเนาะ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ข้อยได้มา